สวัสดีครับพี่น้องนี่พบกับผู้ว่าการใจตำบลล่างนิดครับ นี่สิมากินซอยจุครับซอยจุเนื้อครับ สดๆเลยครับเพิ่นหากินไงครับเอาไว้พี่น้อง อันนี้ก็ต้องลองคอกันลองคอครับลองคอ เอาไหมครับพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ไม่ได้กินโดนพี่น้อง ห่างหายไปนานบาพี่เพราะว่าบาพี่งานครับ วันนี้ก็ ปลาขี้ริ้วเลยพี่น้องปลาขี้ริ้วนี่ปลาขี้ริ้วครับ ตับครับตับหวานครับตับหวาน เนื้อสดๆเลยครับ ผักก็ที่นี่
ออกมา เรียนกันกล้อง
เอ้ยมันใส่รูปติดเลย
เออเว้ย
เห็นไหมครับโอ้นี่ครับปลาขี้ริ้วครับปลาขี้ริ้วนี่ปลาขี้ริ้ว
กูบอกว่า เอาจะไหมนะ น้ำจวดน้ำจวดแบบ
ปลาขี้ริ้วปลาขี้ริ้วครับ
น้ำเนาะ
ตับครับตับหวานยั่วๆครับ เนื้ออีกครับ สดๆพี่น้อง บักทั่วครับนี่บักทั่วครับผักอ่ะบักทั่ว บักเขือครับบักเขือแล้วก็
จูที่กล้อง เอาไว้ซีคน
นี่ หัวหอมครับหัวหอมเลยก็แตงครับบักพริก ตับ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 อันนี้หัว
มา
แล้วก็มะระขี้นกครับมะระขี้นก
บอกให้มันชนไทยมันเหรอ
มะระขี้นกครับมีมะระขี้นกแล้วก็ สะระแหน่ครับ ตั้งนี้นะครับพี่น้องหากัน หายากครับหายากเจ้านี่กรุงเทพครับมันอยู่กรุงเทพครับ มันนี่ก็กินโชว์แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ซิมตับไปก่อนครับ
อำลำน้ำกันได้ครับ
แต่เบิ้งนะครับพี่น้องมาอำลำเด้อ ลาดครับพี่น้องลาด โอ้โอ้ครับโอ้โอ้ แซ่บครับ ลองเนื้อครับเนื้อสด ตัวยครับตัวยตัวยครับครับ ตัวยเอาไป อร่อย ตามมะเขือ
เลย ยายา
ตัว
เหนียวโตขี่ ตีตีดูดิ
ลองลอง เอาอีกคำครับพี่น้อง ยั่วๆครับ ตับ ตัวเข้าไปอีกครับ แจ่วเผ็ดอีหลีครับ น้ำตาแตกแล้วครับ ตามแบบแตกครับ ผมบอกว่าแจ่วเผ็ดเนี่ย
ยัง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ากินต่อกับพวกอ้ายๆครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ ให้ทีมผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ